ตรงนี้บริเวณเขานอกนะคะ ดูดิร้างหมดเลยอ่ะ อืม ตั้งแต่เจอโควิดไปเนี่ย อันนี้ปี อันนี้วันที่สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ดูนี่ดูนี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ไป บรรยากาศฝั่งนู้นก็สวย
อืม ดูดิล้างล้างล้าง
บรรยากาศฝั่งนู้นท่าเรือบางเบ้า
ดูกระจกแตกหมดแล้ว ตรงนี้ดูสระว่ายน้ำตรงนี้นะ เนี่ยห้องพักโอ้โหพังหมดเลย นี่นี่นี่ดูนี่ เดี๋ยวนี่ดู ล้างหมดเลยอ่ะ ตรงเนี้ย
ช่วงนั้นเรามาสวยจังนะ
อืมเขายังอยู่กันเลยอ่ะ มาเจอโควิดไปอ่ะ
ช่วงนั้นเรามาสวยสะอาดสะอ้าน
มาหกปีที่แล้ว
อืมเห็นวิวเห็นอะไรฝั่งทั้งสองฝั่งเลยนะ
อืม ไม่ได้รกขนาดนี้
เออ เนี่ยเมื่อก่อนเรายืนนี่
นี่เรามาถ่ายรูปเรามีแล้วตรงไหนวะที่มีชิงช้า
นู่นนู่นนู่นอยู่นู่น
เออ ตรงนู้นก็น่าจะล้างข้างในอ่ะขึ้นแล้วพี่อันจำเขาลูกนั้นได้ไหมที่เราเดินไปข้างบนอ่ะ
ดูเห็นบางเบ้า ใช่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 ที่เราไปกินข้าวอ่ะมันละ
เออ กินข้าวด้วยขึ้นไปถ่ายคลิปด้วย ล้างหมดเลยอ่ะ
อืม
แต่ตรงนี้ยังไม่ล้างหรอกตอนนี้น่าจะมีคนเขายังดูแลอยู่ไหมเพราะว่าความสะอาดอย่างนี้ไปตรงนี้ไหม
เออ
จอดข้างเนี้ยเอาได้ ที่จอดข้าง โอ้ ตรงนี้เขานอกนะคะทุกคน
ดูเห็นบางเบ้า แต่สวยนะมองมุมนี้นะดูนะ
อืมนั่นบ้านบิวก็อยู่ตรงนั้นอะ
นู่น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 ตึก
มีเก้าอี้ให้นั่งไหมพี่ยายไปนั่งไป <laughs> ได้ขิงหนีมาออกกำลังกายตรงนี้แหละช่วงโควิดอ่ะ
ได้ นะ
สวยจังมุมนี้เนาะ
อ๋อเมื่อกี้บ้านหลังนั้นที่เราไปเมื่อกี้นะ
ไหน
ที่ว่าเราไปเลี้ยวรถอ่ะ
อ่าอ่าใช่
ที่มีหมาน่ะ แล้วก็นั้นที่เราดูจากบ้านบิวมาว่าเป็นบ้านอะไร
อืม
อ๋อ
เมื่อก่อนสะพานมันจะไปนู่นเลยนะถึงนู่นเนาะ
นู่นนู่น
มีศาลาด้วยไม่ใช่เหรอศาลามีตรงไหน
ไม่ไม่ไม่มีสะพานยาวไป
อืมแล้ววิวสวยทุกคนดูดิ ได้เห็นบ้านบิวด้วยน่ะ
แต่สวยนะมองมุมนี้นะ
อืม
ดูท่าเรือบางเบ้า นานไม่ได้มาตรงนี้นะ <laughs>
นั่งไหม
อืมโอ้โห
คิดว่านั่งได้ไหม
ได้เห็นตรงนี้ตรงนั้นด้วย
มานี่มา